โอเคครับ ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการเปิดเซิร์ฟ Bukkit 1.5.2 นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกแล้วก็ไปดาวน์โหลดตัว Bukkit กันก่อนครับ เข้าไปที่ Google นะครับ โอเค พิมพ์ว่า Bukkit 1.5.2 ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับ กดอันที่ 3 ครับที่เขียน 1R0.1 ครับ Bukkit นะครับ ก็ไปครับ ตรงนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งผมมีแล้วผมก็กดเก็บไว้พอเสร็จแล้ว แล้วก็สร้างโฟลเดอร์1โฟลเดอร์ขึ้นมาครับ ชื่อว่าโฟลเดอร์ Bukkit นะครับ โฟลเดอร์วิธีสร้างก็นี่ครับ Bukkit ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ย โอเคครับ ผมก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะขอไม่ดาวน์โหลดแล้วกัน ต่อไปจะเป็นการรันตัว Bukkit นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อจากคา Bukkit เปลี่ยนชื่อพวกนี้ครับ ลบทิ้งให้เหลือคา Bukkit อย่างเดียวนะครับ แล้วก็นำ text doc นำโค้ดของเรานะครับ เดี๋ยวโค้ดเนี่ยผมจะแปะไว้ใน description ให้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ชื่อต้องเหมือนกันนะครับ ก็กดไฟล์แล้วก็ save as ไว้ที่ desktop นะครับ ผมตั้งไว้ใน desktop Bukkit run .bat ต้องลงท้ายด้วย .bat นะครับ กด save ปิดกด run ครับ โอเคครับ เท่านี้แล้วก็สามารถรันเซิร์ฟเวอร์ของเราได้นะครับ ผมจะลองเข้าให้ดูครับ กดพิมพ์ของเราครับ localhost นะครับ บางคนถามว่า พี่ครับ แล้วเราจะรู้ ID ของเราได้ยังไงล่ะครับ นี่ครับ Hamachi ครับ เดี๋ยว Hamachi ผมจะให้เว็บโหลดไปเหมือนกันนะครับ กดนี่ครับ copy IP address ครับ localhost จริงๆ ผมไม่ใส่ก็ได้Ctrl V ไป ขึ้นแล้ว เห็นไหม เฮ้ย ลืม ผมลืมบอกครับ ตรงนี้ครับเซิร์ฟเวอร์ครับ แก้ครับ online mode เปลี่ยนเป็น false ครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ IP ครับ ให้เอา IP Hamachi ของเรามาใส่นะครับ กด save ลองรันดูครับ ได้แล้วครับ ผมจะเข้าเซิร์ฟให้ดู ต้องรอมันเขียนขึ้นมา done นะครับ ไม่งั้นเซิร์ฟยังไม่ติดครับ โอเคครับ done แล้วครับ ก็เข้าเซิร์ฟไปเลยครับ โอเคครับ เท่านี้ครับ เราก็สามารถเปิดเซิร์ฟได้แล้วครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการลงปลั๊กอินนะครับ ขอบคุณมากครับ